สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาไปคาเฟ่ญี่ปุ่นนะครับที่อยู่ชายหาดบางแสนนะครับเดี๋ยวก็ ติดตามชมได้เลยครับ
ถึงนู่นพอดี10 โมง
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงท่าขนส่งบางน้ำเปรี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องนั่งรถตู้ฉะเชิงเทราชลบุรีครับไปลงที่ตลาดหนองมนอีกรอบหนึ่งครับเราขอตัวไปซื้อบัตรกันก่อนนะครับ
นั่งรถสด
ไปถึงนู่นประมาณ11 โมงถ้านั่งถ้าออก10 โมงถ้าออก ตอนนี้เฮ้ยไอ้อ่านไปไหนอะ
ตอนนี้เราได้ซื้อบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็รอคิวรถออกอย่างเดียว
สงสารไอ้บ้านอะนั่งรอ
ไม่อ่านในหนอท้องร่วงแน่เลย
กูว่างั้นแหละ
เราได้ขึ้นรถตู้มาแล้วครับตอนนี้เราน่าจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณชั่วโมงนึงครับก็เวลานี้เราก็นอนไปก่อนเลยดีกว่า
A few moments later.
ถึงตลาดหนองมนแล้วครับเราแค่นั่งรถสองแถวแดงไปลงบางแสนได้เลยครับ
ใช่รถคันเมื่อกี้มั้ยน่ะ อ๋อ
ได้หมดอะที่เป็นสีแดง
แล้วเขาออกตลอดเหรอ
เขาจะไปวนรอบเข้าตรงหน้ามอง
อ๋อ
ถามเขาก่อนนะ
กวักมือเรียกใครวะ ไป
หรือว่าจะไปดูพิพิธภัณฑ์ ฮะ พิพิธภัณฑ์น้ำมันไม่รู้เปิดป่ะ ข้างหน้ามอ
ไป
ไปดูพิพิธภัณฑ์ ไปดูหาข้าวกินก่อนนะ
เฮ้ยมันมีที่ถ่ายรูปนะ
ไม่ไงก็ไปพิพิธภัณฑ์แล้วก็ไปค่อยไปกินข้าวก็ได้
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วชายหาดบางแสน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หน้ามอ
โอ้ย ป่าเรากำลังไปไหนเนี่ย
ไปนั่งเล่นไปข้างนอก
ไม่ที่มันจะไปคาเฟ่มันอยู่ตรงหาดวอนนะ
อ๋อ
วอน
เราต้องเดินไปอีกใช่ป่ะ
โอ้
ใช่ แล้วกู
เออเขาบอกอยู่หาดวอน
ไม่ได้พาเข้าไปอ้อมไปข้างหลัง
อ้าวแล้วติ๋มไม่ได้บอกก่อนเหรอ
กูก็ไม่รู้อ่ะกู
อ้าว
รู้แค่อยากมาแต่กูรู้ว่ามันอยู่บางแสน
มึงไม่ดูไปจอดเหรอ
เดี๋ยวตีของตั้งกันจะมาใหญ่เลย
หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จแล้วครับ เราก็เดินตรงมาชายหาดเลยเพื่อที่จะไป
ถามเมื่อกี้ไอ้
ดูทะเล
มินิคูเปอร์น่าจะ
ฮะ
ไปเกาหลีบ่อยมาก
มันมีจักรยานให้เช่าไหม แต่ก่อนมันมีจักรยาน
บางแสน
เรื่องหา
หาดวอนมันขึ้นไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไปนั่งเล่นตรงนั้นก็ได้ไอ้ตรงที่เป็นสนามเด็กเล่น
โอ้ยแต่ตรงนั้นเขาลงเข้ามา
เออไปตรงนู้นก่อนไหมหรือว่าไปนู่นก่อนโอ้ยเหี้ยไปแสงแดดก่อน
เมื่อกี้แดดยังดีอยู่เลยที่
ในที่สุดเราก็มาถึง ชายหาดบางแสนแล้วครับ ก็อะไรดีป่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะบอกว่านี่คือบางแสน
โอเค
จะลงในจีด้วย
A few moments later.
เฮ้ยเราต้องเดินไปไกลไหมเนี่ย
มันมีเส้นนู้นอ่ะที่มันเป็นทางล่มทางล่มๆอ่ะเส้นหลัง
ไกลจากทางที่มึงบอกอ่ะ
ไกลเหรอ
มึงต้องหาให้ที่ทะลุไปก่อน
ตอนนี้ครับเรากำลังเถียงกันเรื่องการไปหาคาเฟ่
คือบอกว่า
เกือบตายอยู่แล้ว
เนี่ยไปทางนี้แล้วไปเลาะไปแต่ว่าฝั่งนู้นไม่รู้มันไม่ได้ใจไงว่าจะมันจะล่ม
นี่ เข้าคาเฟ่นี้ก็จบไหม ฮะ
ไหนทำห้องพัก
เอาเหรอห้องพักเหรอ ไอ้เหี้ยลมอย่าปิว ทำไมตอนนั้นเรามามันไม่เห็นมีพวก ไอเนี่ย
ต้องโดนแบบเนี้ยนะ
มันไม่เห็น
อันนี้เขากำลังทำก่อสร้างตอนนั้นอยู่
มันไม่เห็นมีอะไรเลย
ตอนที่พวกมึงมามันกำลังเป็นแบบเป็นไง
อ๋อ
ขุดถมทรายกันอยู่อะ เขาขยายพื้นที่
อ๋อ
บอกว่าพี่เที่ยว
น้อยมากเลยเนี่ยคน
กูมั่นใจว่าในอนาคตมันจะมีแบบ
มันดีหรือไม่ดีน้อยเนี่ย
มาน้อยจนผมกลัว
วันนั้นที่กูมาน้อยกว่านี้อีกที่กูมาตอนนั้นที่มากันที่มา มอบูตอนที่มันมากันมาที่กูมีมาคนเดียวอะ
ที่มึงมากับ
คือมึงพูดอะไรมากัน
ฮะ ที่กูมากับพวกที่มันมา มอบูกันอะ
ใจนะมึง
50% ยังครึ่งทางยัง
ยัง
ยัง
ถามจริง
จริง
วู้ฮู้ วู้ฮู้ เหนื่อยอ่ะ
คือใครอะเราไม่รู้จักกัน
ตอนนี้เราก็เดินได้มาถึงครึ่งทางแล้วกับ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยอันนี้แค่เพิ่งเริ่มต้น
อะไรวะคาเฟ่อะไรโนมิสเกะ
คาเฟ่ญี่ปุ่นใช่ไหมก็น่าจะรู้แล้ว
เออ
ที่เดียวในบางแสน
วู้ฮู้
มาถึงจุดเนี้ยแล้ว อันเนี้ยต้องเดินไปอีก
แสดงว่าใกล้ถึงแล้วใช่ไหมป่าน
ใกล้ถึงแล้วนิดนึงหรือแล้วเลยยังก็ไม่เลยน่าจะยังไม่เลย
ฮะ
น่าจะยังไม่เลย
มึงพากูเดินมาเป็น10 กิโลมึงบอกว่าเลย
นี่ไงคาเฟ่ญี่ปุ่น
ไหน นี่ไงโนมิสเกะ
สั่งอะไรกู
สั่งปลาไง
กูกะแล้ว
สั่งปลา
ปลานิลนึ่งมะนาว
กูกะแล้วตอนนั้นที่กูมาปุ๊บตรงนี้ยังไม่มีเพราะตอนนั้นมันกำลังทำอยู่
อ๋อ
กูก็ว่าแล้วมันอยู่ข้างเซเว่นเนี่ยอ๋อเซเว่นตรงนี้เซเว่นตรง
อ๋อมันอยู่ข้างเซเว่นเหรอ
ตรงนี้เป็นร้านไม่ตรงนี้เป็นร้านนี่ร้านดนตรีอ่ะ
กูมา
ไอ้เหี้ย
ที่กูมาเที่ยวเลย
เนี่ยตรงนี้เป็นร้านดนตรีกันแบบ
ทำไมไม่มีคนถ่ายอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นญี่ปุ่นอีกฝั่งหนึ่งเป็นแอฟริกาวะ
มันอยู่เหมือนเขาอยู่ทวีป
เออ แยกทวีปกันไหม
เห็นไหมตรงนี้เป็นคาเฟ่กัน ในทางที่กูบอกเลยจะตรงออกไป
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับ Nomisuke Ramen
ต้องถ่ายอันนี้ไม่ดีกว่าเลยเนี่ย อยู่แอฟริกาอยู่
เนี่ยเราเห็นเขาถ่ายที่เรากูไม่คิดว่าคนเยอะขนาดนี้
ใช่ คนนี้จีว่า <laughs> ป่านทำไมทำเป็นไม่รู้จักกูอะ
Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stamps, new hoes, 10 toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, that she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest. I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, got bitch in my life. Stay with
ใหม่ดิขั้นใหม่
ตอนนี้นะคะเราก็จะกำลังกินกันแล้วนะขอให้คนดู
ขนมมาแล้วชิ้นหนึ่งครับเป็นปลาครับอันนี้ไส้ครีมนะครับเราก็จะมาลองกินให้ดูครับอิตาดากิมาส
อูมามิ
ใช้ได้ครับ มาเราลองชิมน้ำหน่อยอ้าวร้อนด้วย แป๊บหนึ่ง เขาบอกให้คนก่อนชิมนะอันนี้ผมเลือกเป็นชาเขียวกับมะนาวอะไรสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้ ก็จะชิมนะครับอิตาดากิมา รสชาติใช้ได้เลยก็ เข้มข้นดีเป็น ชาเขียวมะนาวก็ใช้ได้
เราเห็นแค่หนึ่ง
โอ้โห
ข้างในมัน
ต้องมีข้าวจ้างแหละ หนึ่งอุ้ยทำไมตรงนี้สวยวะ
โอ้แมนซีโออาริกาโตโกซิมาอาริกาโตโกซิมา
นี่เราก็ เรียบร้อย
ว้าวว้าว มึงว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ที่ญี่ปุ่นของจริงเราจะยิ่งกว่านี้ใช่ไหม
แดดร้อนพอดีเลย
ฮะ
ไม่มีรูปของกำแพงรูปเลย ตอนนี้เป็นเวลา
3 ทุ่ม
บ่ายโมงครึ่ง เริ่มที่จะหารถกลับบ้าน
ไอ้ดีมันต้องไปขี่บานาน่าโบ๊ทแล้วถ่าย
การที่หารถกลับบ้านต้องขึ้นเลยอัน
มึงแล้วก็ เอาไหมเอามึงถ้ารถตู้กูขึ้นกูเอากูอยากแบบลงน้ำมากเลยแต่มึงดูคนไม่มีคนเล่นเนาะ
วันนี้เป็นวันอะไรก็ไม่รู้นะไม่มีคนเล่นน้ำเลย
วันลอยกระทง
วันลอยกระทงเดือน12น้ำตะนอง
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ร้องเพลงลอยกระทงภาษาอังกฤษ ลอยกระทงอีเทีย
โบกรถกลับได้ไหม
ทุกคนรู้ไหมว่าวันสองวันเราทำท่านี้กัน ท่านี้
บอกว่าเขียนที่มาหากูว่าช่วยอธิบายให้ฟัง ไอ้ผันมันไม่หยอกมันหรอกมันบอกว่า สนใจมาเป็นแฟน
โอ้ยอ่าน
ใส่เป็นเสียงเพลงแล้วกันหยอกหยอก
สภาพ
ป้ามือครับ
กรมปศุสัตว์ก็ยังไม่เอาไอ้เหี้ย เราเดินไปดินหาดทรายเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้นะ
ไม่อุณหภูมิเขา20 สัตว์นี่40
เรา
ติดลบ ลบอีกก็หาจะให้ติดลบเลย
พอหิมะตกแล้วคิดมาก
คิดมากอีกแล้วไม่ได้คิดมาก
คิดมากก็มากไปเปิดตำราดูแล้ว
ฮาโลวีนไหน
เบาได้เบาเพื่อน
กลัวแล้วไหนอะ ใส่เดียวกับอันก็บอกมาเลยสัตว์เดี๋ยวกูจัดการให้
รู้สึกตอนที่มา
พิพิธภัณฑ์อีกไกลไหม
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนู้นเหรอตรงที่เรามา
อยู่ตรงหน้ามอทางเข้าไปในมอแค่พื้นเดียวก็ถึงแล้ว
ไม่แต่กูไป
มันเป็นที่พันที่เป็นอุโมงค์ป่าใช่ไหม
ก็ คล้ายๆน่าจะใช่
มันมีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ได้ไม่ได้ไป
มันมีแต่กูไม่รู้เปิดไหมมึงบอกว่าเปิดก็เปิดเปิดก็เปิดก็ไป
มันเปิด ไป
เนี่ยดูเนี่ยพาสีมาตรงนี้ก็จบแล้ว
ฮะ
ญี่ปุ่น
ตรงสี
ขาย
ไหนญี่ปุ่น
เนี่ย
หมูนะ สัตว์
ญี่ปุ่นเหมือนกันเนอะ
จีนหรือเปล่า
ไกลนะมึงถึงจะเดินไปที่นี่
ฮะ แล้วมึงจะไปไงอ่ะไม่เดินอ่ะ
เราตรงนี้ไงล่ะ รู้ทางบอก
ฝั่งนู้นข้างฝั่งนู้น
ผู้รู้ทางอ่ะช่วยบอกกูสักทีเถอะ พวกกูก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงไหนกัน มันคือรถตรงไหนอ่ะ
ไปหน้ามอ
เออหน้ามอโอเค ใช่อย่างกับกูรู้ว่าหน้ามออยู่ตรงไหน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนั่งเข้าไป
อัน เอาระยะทางเท่าไหร่กี่นาที กูจะตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไป
หน้ามอประมาณสักมึงเห็นหน้ามอตอนเรามาปะ
ฟังไม่กูไม่เห็นกูจำไม่ได้ประมาณเนี่ยถ้าเราเดินไปเนี่ยประมาณกี่นาที
ไม่เอาแค่เวลาตอนนี้เอาเวลา ถึงเอาแบบ
ถึง ฮะ
ประมาณ3 กิโลถึงหน้ามอแล้วก็เดินเข้าไปอีกประมาณสัก400 เมตร
ประมาณกี่นาที
ประมาณ20 นาทีไม่ถึง
โอ้ย
งั้นก็
ไม่เดียว
ข้ามฝั่งกลับบ้านเถอะ
ที่จะมา
จะบอกว่าตอนนี้นะครับเดินมาระยะทาง 2 กิโลแล้ว
มีกล่องเพนกวินด้วยเดี๋ยว ดู ใครปะเนี่ย
โปรดจงจำใจ
ใครเดินกับใคร
ที่ทำลงไปนั้นอยู่แล้ว เย
อันนี้นะครับธีรพลอีสเทิร์นไปที่ช่องผมแล้วเลย
้ อย่าฟังคำคน
ธีรพลอีสเทิร์น
อย่า
เรา
อีสเทิร์น
สงสัยใคร
ยังไม่ถึงจุดหมายเลยจุดหมายเราอีกกี่กิโลนะ
อยู่ไหนรออีกประมาณสัก2 กิโล
อีก2 กิโลถึงจุดหมาย
200
อีกกี่นาทีถึงนะ
ฮะ
อีกกี่นาทีถึงนะตอนเนี้ย
ประมาณอีกประมาณ10
อีก10 กว่านาทีเราจะไปที่ไหนนะ
ยังไม่ถึงคณะแพทย์เลย
เดี๋ยว
เอ้ยเราเดินเข้าคณะแพทย์ได้
เราจะไปดูอุโมงค์ใช่ไหม อันนี้เราจะดูอุโมงค์ คนนี้สภาพน่าจะไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
ไหว ต้องสู้
ไหวไหม
เปิดเพลง
คนนี้นะครับเป็นผู้ร่วมทริปและก็เป็นผู้นำทริปของเรา
ออกแล้ว
แล้วเจอกันตอนที่เราจะถึงกันครับ
3 days later.
เขาปิด
ถึงแล้วนะครับตอนนี้ถึงแล้ว
ใช่ปะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำครับ
กินน้ำก่อน ลงไปตรงนู้นไปอุโมงค์
อยากจะถามว่าตอนนี้รู้สึกร้อนกันไหม
เท่าไหร่นะ ดำเมี่ยงเลยแต่ละคน
รู้สึกร้อนกันไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ร้อนเหนื่อยอยู่ร้อน
นี้นะครับเราก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ผมไม่อยากจะพูดมากเสียงดังครับ ก็เก็บชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆไปฝากคนดูแล้วกันครับ
โหใหญ่มาก สวยด้วย ไม่ถึงของวะ เออมีตะแกรงด้วยเนี่ย ของกอง เออสีแม่งสุดเลย เขาเขียนเหรอ นี่ มาเห็นได้
เนี่ย
ปาน
ที่เขาถ่าย ไปปะทีเนี่ย เห็นปะเนี่ย เขาถ่ายได้สวย
สำหรับคลิปนี้นะครับ เราขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บาย